การสำรวจเศรษฐกิจในชุมชน เสนอคุณครูกมลพร เชื้อทอง จัดทำโดย นางสาวฐิติมา ทิมสุข เลขที่4 นางสาวณัฐวดี จันทร์ฉาย เลขที่5 นางสาวปุณยนุช นิ่มมั่ง เลขที่6 นางสาวพนิดา ยิ้มแย้ม เลขที่7 นางสาวอาทิตยา แสนแก้ว เลขที่33 นายชานนท์ นิ่มมั่ง เลขที่35
หมู่บ้านที่เราเลือกนะคะ หมู่บ้านตลุกป่าตาล หมู่ที่ 5 ตำบลโป่งแดง อำเภอเมือง จังหวัดตาก สภาพทั่วไปของหมู่บ้านตลุกป่าตาล เป็นหมู่บ้านชนบทที่มีพื้นที่กว้าง แต่ละบ้านจะมีการล้อมรั้วในพื้นที่ของตนเอง เพื่อแบ่งขอบเขตและสัดส่วนที่ชัดเจน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่โล่งกว้างและมีทุ่งหญ้าเป็นจำนวนมาก ทำให้คนในหมู่บ้านประกอบอาชีพเลี้ยงวัว ทำนา ทำไร่
ปัญหาเศรษฐกิจในชุมชน เรื่องที่เราเลือกศึกษาคือการเลี้ยงวัว ปัญหาที่เราพบ 1. วัวผอม ช่วงหน้าแล้งทำให้ไม่มีหญ้าให้วัวกิน 2. วัวเป็นโรคที่เกิดจากโรคระบาดในวัวโดยมาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง 3. วัวราคาถูก เนื่องจากวัวล้นตลาดทำให้ราคาวัวตก แนวทางในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในชุมชน 1. วัวผอม หาซื้อฟางอัดก้อนให้วัวได้กินแทนหญ้า 2. วัวเป็นโรค ปรึกษาสัตวบาลขอซื้อยามาฉีด 3. วัวราคาถูก พยายามขุนให้โตรอดูราคาตลาดวัว
ความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจของหมู่บ้านตลุกป่าตาล วัวอุดมสมบูรณ์ทำให้ขายวัวได้ราคาสูงขึ้น จึงนำรายได้ส่วนนั้นมาหมุนเวียนในชุมชน และนำมูลวัวมาทำเป็นปุ๋ยคอก เพื่อแจกจ่ายให้สมาชิกในกลุ่มโค และนำปุ๋ยคอกนั้นมาขายให้คนในหมู่บ้าน หรือที่อื่น ๆ ได้อีกด้วย
ความรู้สึกที่มีต่อกิจกรรมนี้ รู้สึกสนุกและได้ความรู้ที่ได้สำรวจหมู่บ้าน และได้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในชุมชน ความคิดเห็นที่มีต่อกิจกรรมนี้ ได้รับประสบการณ์จากการลงพื้นที่จริง กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาสังคมศึกษา ส32102 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนผดุงปัญญา อำเภอเมือง จังหวัดตาก
พวกเราขอขอบคุณวิทยากร นายณรัน ทิมสุข ชื่อเล่นรัน อายุ 50 ปี วันเกิด 4 มีนาคม พ.ศ. 2515 เบอร์โทร 0952890381 ที่อยู่บ้านเลขที่ 103 หมู่ 5 ตำบลโป่งแดง อำเภอเมือง จังหวัดตาก